สวัสดีครับตอนเช้าครับวันนี้มาฉีดยาครับแต่ไม่รู้สาเหตุทุเรียนเป็นอะไรครับ ยอดตายครับหลายต้นเลยครับ ประมาณ เจ็ดแปด ต้นได้ครับมันก็เป็นครับ เพราะอะไรสาเหตุอะไรผมไม่รู้ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องเลื่อยยอดออกนะครับก็ทำใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับต้องเลื่อยเลื่อยตั้งแต่รอยไหม้ลงไปเลยครับ เห็นแล้วอยากจะร้องไห้ครับ ก็ทำใจเลื่อยครับแต่มันต้องเลื่อยออกครับเพราะว่า หนทางรอดมีทางเดียวครับคือต้องเลื่อยยอดออกครับเพราะมันไหม้หมด เดี๋ยวดูครับว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ หลังจากเลื่อยออกก็ติดตามอาการไปต่อไปครับ นี่ครับต้นนี้ก็เป็นครับนี่ ทุเรียนกำลังงามเลยครับอยู่ดีก็เป็นครับ ต้นนี้ก็กำลังจะเป็นครับ ต้นนี้ก็เป็น ยอดครับ ทุเรียนกำลังงามเลย ปีหน้าก็ไว้ลูกได้แล้ว สำหรับใครคิดที่จะปลูกนะครับก็ลองศึกษาให้ดีๆนะครับ ลงทุนก็เยอะแมลงก็มากโรคก็แยะโอ้ยปวดหัว ผมโดนไปเกือบสิบต้นน่ะ ตัดอีกหน่อยก็ได้เสียนอีกนิดนึง ต่ำอีกนิดนึง ผมก็จะตัดต่ำกว่ารอยที่มันไหม้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอาการกันอีกทีนึง โอเค ใครรู้สาเหตุว่าต้นทุเรียนผมเป็นอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับตกใจเลยครับมาฉีดยาตอนเช้าครับ